โอเค มาแล้ววะ
เหลืออยู่แค่นี้นะ
ไม่หัวได้ไงวะ
เออโดนระเบิดตาย
เอ้า
ข้างบน
นี่เม็ดแรกไม่เป็นไรเม็ดสองเข้าหัว
ไม่โดนไว้ใช่ไหม จังหวะลากเร็วไปหน่อย มันวิ่ง
มีตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไปทำบอสเลยดิ สวย
ตรงนี้น่าจะหมดนะ
เดี๋ยวสองสองละใช่ เหลือโมซินกับเอไม่รู้ ซ้าย
ถ้ามีตัวไหนอยู่ใกล้ผมเผาให้ได้นะ
ไม่น่าได้อยู่ข้างนอกอ่ะ
น่าจะน่าจะ
อยู่ไกล
อยู่ข้างนอก
ตายกันหมดแล้ว
มันจะทำบอสแล้วไปชุบว่ะพวก
เราต้องบุกซ้ายแล้วมั้งเชฟ พี่บุกกันนะเชฟ
เอาเลย ตรงนี้ ขวายิงผม
เกือบเกือบตาย
ขอฮิวแป๊บ
อยู่เลย อยู่ตรงนี้เชฟ
ผมปีนบันไดนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย
อันตราย
บน โอ้โหเสียดายโบแบงไม่ได้
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ไปซ้อนพี่
โอ้โ
ตาย
สวย
ห
โอ้โห
มึงอยู่ตรงทางออกเลยใช่ป่ะปอน
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยเป็นอะไรวะดิวลิ่งเหรอ
ดิวลิงกับฮอนิต
โอ้ยเอ้ยพังว่ะ แตกเพื่อน
ไปดิ
มาแล้ว
ตัวไหน
เป๊ะๆ ตาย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 หมด ชิ
เคลียร์
หมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยเสียงผมและเสียงหลังผมเนี่ย
อยู่นอกกำแพงใช่ปะ
ใช่พี่นอกกำแพงนอกกำแพง
ไม่เห็น
อ๋อฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อมันเข้าประตูเหล็กฝั่งนู้นไปแล้วน้อง ไอปอนติ๊กแล้วเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยอย่าไปเล่นโลกกับมันดิ แตกเข้าหัว ดันได้ดันได้ปอนดันดิ
โอเคโอเค
เพื่อนมันดันออกมาแล้วเพื่อนมันดันออกมาแล้ว
ยาครับผมยาครับ
ไหน
แตก
ไหว
เหยียดเข้คมหัวจัด เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง มีไฟปะมีไฟปะเผาได้
นก
ถอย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 
เฮ้ย แมลงใครอะ
มัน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 
โอเค
ยิงตะเกียงแล้วมันไหม้ไหมอะเนี่ยตะเกียงนั่นบนหัว
สวยสวยสวย
สามพี่สามสาม
มันชุบเหรอ
ใช่ชุบไก่
ชุบไก่พี่
ตาย headshot
ทีมใหม่ปะวะ
เก็บสแกนหน่อย
ไม่รู้
เก็บอยู่ หมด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 ทีมนี้เคลียร์
แดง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 พวกแดง
เฮ้ยแดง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 
มาที่ไหนวะ
มาหน้าเมืองทางเอ็นเพื่อน
โอเค
ขี่ไปหามันแล้ว เจ็บนักเจ็บนักเจ็บนัก
โอเคโอเคโอเคตรงไหน เราไปช่วยเราไปช่วย
แตกสอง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 
ตัวนึงอยู่ไหน
ข่าวแล้ว ดูโอมั้ง
ฮะ
ผมมีผมโดนนกขวางว่ะพี่แม่ง
ต้องผมไอ้เหี้ยเอ้ยมันนั่งนิ่ง มันไม่ได้ไปไหน ต้าชุบไก่พี่ได้นะถ้ามี perk อะ
พี่พี่ผมผมไม่มี perk พี่แต่ว่า ตรงนี้พี่ต้องผมแม่งอีกา โคตรเพียบ สามกองผมก็ กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
ติดหินไอ้สัตว์
มันอยู่ตรงหินหลังพี่อะ
ใช่
ชุบพี่ได้ถ้ามีไก่อะเดี๋ยวพี่ลุก
ผมไม่มีผมไม่มีพี่ผมไม่มี
ใส่มันต่อเลย โอเค
เฮ้ย หินนี้หินนี้
ซ้ายโอ้โหเยอะเยอะต้าแอบก่อน
เยอะเยอะพี่เยอะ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 เฮียแม่งสองตัว
สวย
แตก
แป๊บนึงนะผมปั๊มยา
ไกลๆมี
พันยาพันยาอยู่
ชุบไก่ผมได้อยู่นะ มันอยู่ตรงข้ามมาแล้ว
ผมตัวใหม่
ยังไง
ผมไม่มีเฟิร์ส
โอ้อันตราย ชุบรีบชุบไอ้สัตว์
แป๊บนึงพี่ อยู่ตรงไหนผมยังไม่เห็นมันเลยอ่ะอันเนี้ย
มึงให้กูให้ชุบไปปอน
มุมเซฟชุบได้ ขวาจ้าขวามาแล้วพี่เสียง ขวา
ผมชุบอยู่
อู้
โอ้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้เพื่อน
ต้าถมไปต้าถมไปมันเลือดไหล
เออสวยถมไปเลยเดี๋ยวมันจะชุบเพื่อนเพื่อนมันตายตรงถนน
ตาย
สวย คือเมื่อกี้มันสามารถฆ่ามึงได้เลยนะเว้ยปอน
ตาย
อุ้ยสวย
เอ้า เปต้า
หลังคาพี่หลังคาหลังคาฝั่งตรงข้ามไอ้ตึกขาวอะตึกขาวๆใหญ่ๆอะ นั่นน่ะตรงนั้นเลยวิ่งสามวิ่งสาม
รอก่อน ปอนปอนเซมบงได้ปะ
ตัวไหน
ติ๊กศพให้ไหมปอน
มันอยู่บนหลังคาเลยพี่
ไม่ จะให้มึงติ๊กศพไง แตกเพื่อนแตกแตกโอ้โหมึงอย่างคมอ่ะ
ผมไปเก็บสแกนให้
ไม่น่าจะโซโล่นะน่าจะพวกกันนะ ใจเย็นปอนเดี๋ยวกูเก็บฮาคิก่อน แอบก่อนแอบก่อนเก็บฮาคิ
เดี๋ยวเฮ้ยมีหนึ่งมีหนึ่งตรงหน้าพี่ปอนหน้าพี่ปอน
เหลืออีกตัวหนึ่งไปไปดันไปเลยเดี๋ยวกูเก็บฮาคิก่อน
เก็บหน้าพี่ปอน ไปอยู่ไปอยู่พี่
โอ้โหไม่เก็บข้าวคิงผมมาใช้นะน่ะ
ไม่ไม่กูเห็นมันวิ่ง
ไม่มีใครตามเลยอ่ะ
เหี้ย
กูเห็นมันวิ่งถอยไป
นึงพี่ผมห้ามเลือดปั๊มปั๊ม กับดักอะไรวะ
ไม่เก็บเพื่อนกูเห็นมันวิ่งถอยไป
มีมีชุบไก่ปะชุบไก่ได้
เชฟมีเนโคปะ
วิ่งถอยถอยไปไกลพี่วิ่งถอยไปไกลไม่มีไม่มีในคน
ตาย เรียบร้อย ใต้ทางขวาเองมีนะ เฮ้ยมีเปิร์ก
เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหเป็นครั้งแรกที่กูหวดไม่ตาย เป็นครั้งแรก
อยู่ข้างล่างสองตัวเลย
โดนเขาแล้วไงเวรกรรม
ช่วยพี่แจ็คได้ไหม
ได้ชุบเลย
ไม่ได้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 
บัก มันยังอยู่ที่ศพกูอะแต่กูเลือดเต็มนะชุบขึ้นมา โอ้ยเชฟ
ไปหนึ่งต้า
โอ้โห
ยิงว่าวพี่
เนโค ไอ้เหี้ยยิงมันนัดเดียวก็ตายแล้วมันโดนเหลี่ยมเลอะ
ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสจับเมาส์
ลูกซองอยู่ตรงผมอีกตัวหนึ่งอ่ะแม่งไม่ตายเลยวะ ตรงพี่ต้าตรงพี่ระวังกำนันอ่ะ สวยสวยสวย
ตายพี่ตายตายกำลังตาย
ตายอะไร
ตายไอตัวชุบตายเอ็มไม่ตาย
เหลืออีกตัวหนึ่งในบ้าน อีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเพื่อน
เฮ้ยตีเสือกตาชูพี่ได้นะ
แม่งเลยสังกะสี
ไอ้เหี้ยทูแถบไม่ตาย
ยิงทะลุไม่ได้พี่
วันนี้ไม่ใช่วันจริงวะ บูเชอร์นะบูเชอร์นะ
โดนหนึ่งเมตรพี่หนึ่งเมตร ตาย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 
ฆ่าตายหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเพื่อนห้องไหนสุด
กระสุนหมดพี่ขอเติมแป๊บ
หน้าข้างหน้านู่นไกลๆเลย
น่าจะหมด
มันโดดไวมั้ง
อืม น่าจะเป็นแผนของเขาอะ เล่นแมลงแล้ว มึงพีคยิงได้ป่ะเพื่อนขอให้โดนสักเม็ดอะ
พี่ต้องแจ้งจุด
หน้าเมืองเลยเดี๋ยว เฮ้ยแมลงกูออกไม่ได้เหรอเนี่ย
ตรงนี้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฝั่งมึงเหรอบอล
ใช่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  เหี้ยชกมา
ระวังเฮ้ย หลบไปดีหลบไปดีเพื่อน โอ้ย ปอนตรงนี้มา โดนไฟโดนไฟกองฟางกองฟางเพื่อน
ไม่ได้วะ
กองกองฟางตัวหนึ่ง หูดับ กองฟางโดนไฟกูถอยไปแล้วไม่รู้เลือดหายป่ะนะ
ด้านซ้ายก็มีตัวหนึ่งพี่ด้านซ้ายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเก็บสแกนก่อน
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ยยิงวันนี้ยิงไม่โดนเลยว่ะ ขาดไอ้ไอ้จังหวะเม็ดซ้ำอ่ะยิงไม่โดนแต่แถวตัวพี่ไอ้ต้าระวัง
ผมชุบนะพี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขึ้นไปครบ
พร้อมนะ
อ่า
เอาพร้อมหนึ่งโทษหลุด
มันมาแล้ว โหพลาดแล้วมึงหลุด
โอ้โหทำ แม่งปลาหนามใส่
ตายพี่
ขวา
แตกสองแตกสอง อยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง
หนามโดนหนามโดนหนามแป๊บนึง
นี่
โอ้ยเฮียแม่ง เลือดนี่แม่ง
โอ้โห
แดงแดงแดงเพื่อน
ฮะ คนเหรอ
ใช่ เฮ้ยหน้าไม้เพื่อน
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเอ้ย
ไม่รู้จุดเลยวะอยู่ไหนไม่อยู่ไหน โอ้ถังแดงเยอะจังวะ
ใต้ดินเพื่อน
โดน มูลค่า
โอ้ยเฮียอ้วน โอ้ยไอ้เฮียอ้วนนี่มึงมาไล่เฮียอะไรกูเนี่ย ผมโดนเทอร์มินัสพี่ลูกซอง
ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งไม่ไปไล่มันไอ้เฮียอ้วนนี่ ก็เดินมามันมันอยู่ใกล้กว่าด้วยซ้ำไอ้สัตว์ ด้านล่างแล้วพี่เออ ตายแล้วตายแล้ว
หนามหนาม
ครบหน่อยครบหน่อย มีตัวหนึ่งนะ
อยู่ในไซส์
ระวังแถบ ตัวไหน
เออได้แล้วพี่
เฮ้ยไอ้สองแอบก่อน
แอบอยู่พี่
ตรงนี้ตาย
กูเข้าบ้านนี้ไหมวะ
มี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 ตรงข้ามมี
พี่ต้องเข้าให้ผมอะ
กูเข้าบ้านนะเพื่อน ใครยิงวะมึงเหรอ ไวเฮาส์เหมือนไม่มี
มันถอยไปแล้วพี่แบ็คแบ็คโค้ดแบ็คโค้ด
ตรงข้าง ตรงข้างบ้านขาวมี
ในแบ็คโค้ดมันถอยไปแล้ว
อ๋อมึงเผาเลยเหรอเพื่อน อ่ะระวังระวังตรงนี้ระวังนี้เพื่อน ตรงนี้จะพีคตรงนี้จะพีค เสียงเยอะเสียงเยอะเสียงเยอะเลยอะ บันไดอะบันไดล่างอะ
โอเคมันสรุปใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ slope ดิเพื่อนตรงบันไดแยกนี้
อ๋อ
เผาศพยังเผาแล้วใช่ไหม
เผาไม่ได้ไม่มีไฟ
แบ็คโค้ดในแบ็คโค้ดบ้านนั้น
โอ้โหมันมันยิงทะลุไอ้นี่ไม่ได้เฮ้ยเอ้ยกระสุนเลือด วู
ตาย
้
กัน
เข้ามาในบ้านนี้เพื่อนมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ ตายเฮ้ยไม่ตาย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 
ตายพี่ตายตาย
ปิ
เอาเอาเอามา
ตายตาย
งปิงปิง
ระเบิดระเบิดถอยออกมา
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยดีนะนับวีไม่ขาดเฮ้ยไอ้นี่ชุบแล้วมั้งเนี่ย เชฟตรงไหนกูไม่รู้จุด
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่พี่ด้านหลังด้านหลังมันยังไม่ชุบยังไม่ชุบไอ้แบ็คโค้ดยังไม่ชุบ
ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเพื่อนอย่าห้าว
ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น
แล้วทำไมมึงเดินออกไปอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้จุด เสียงมันมาทางนี้
เจ็บเจ็บก็แอบก่อนโหชุบได้ปะเนี่ยเฮ้ยเข้ามาแล้ว
ปล่อยเลยชุบไม่ได้หรอก โล่ง เป็นสปาร์ค
ระเบิดพี่มันกำระเบิด
ก็แลกกับกูอะ
ระวังไปชุบตัวข้างนอกนะ มาละทางฝั่งต้า
แตก
มาชุบจริงด้วยวะ
แดงอยู่แดงอยู่เพื่อน
เดิน โอเค ต้าไม่ต้องเสียงก็ได้ต้า
ผมอ้อมมาพี่ผมอ้อมมา แดงอยู่แสดงว่าอยู่หน้าพี่แจ็คใช่ไหมแถวนู้น
ไม่แน่ใจมันอยู่ในเขตบอสอะ
ปีไม่อยากให้เองตายฟรีหรอก ซ้ายตรงกระโดดที่กระโดดข้าม
ซ้ายพี่ซ้าย
กัปตันน่าจะรู้อยู่ตรงที่กระโดดข้ามเลย ซ้ายซ้ายซ้าย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ซ้ายซ้าย
ชูพี่ปอนพี่
โอ้โห มันจะตายอยู่แล้วลูกซองเทอร์มินัส
ตามไม่ทันตามไม่ทันพี่
เนโคกูต่อได้ไหม
ไม่มี
ชุบ เสียดายเฮีย หน้ายัดเลยลูกซองด้วยเมื่อกี้ กูยิงเปิดให้แล้วที่สวยเลยอ่ะ โอ้ วางกองกระสุนวางกองกระสุนวางกองกระสุนต้ากระสุนพี่ไม่เหลือแล้ว
เทรด
วางแล้วพี่
ก็บอกอยู่ว่ามินิโค
ตายพี่
เออกูแอบอยู่
หลังคาหลังคาหลังคา
แอบไปก่อนแอบไปก่อนแอบไปก่อน
ตาขวาแม่งไม่ตาย ตาบนหัวเอง
รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยเฮียแม่ง ตัวยิงสปาร์คแม่งเลือดไม่เต็มโดนสเก็ตระเบิด
ซ้าย
อยู่ไหนอะ
ซ้าย อู้
หมดปะเนี่ย
ไม่รู้ หมดแล้วอันนี้ตีมันตีมันมันมันไม่ชุบ
ไอ้เหี้ยวุ่นวายชิบหาย
ยิงมันพี่